คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ว้าวโอ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีเพื่อนทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับนะพวกผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม โอ้ยรองโต CH นะครับพี่น้องนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะ ก็ <coughs> ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้นะเพื่อนนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นเกมมาจองเว1อีกแล้วนะเพื่อนนะ ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์พอดีนะจ๊ะอ่ะโบนัสไทม์เนี่ยก็คือ กลุ่มที่บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมแตกง่ายแตกดีนะเพื่อนนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ย ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะเพื่อนนะและตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นอีกนะเพื่อนโปรโมชั่นเนี่ยใครที่สมัครยูนใหม่ก็มาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มบอลนามไปเลยถาวรนะเพื่อนแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้ 100% แน่นอน300ที่เราฝากเข้ามานั้น ก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะเพื่อนนะใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาทุนมา107 บาทนะจ๊ะอ่ะ ก็ขอเริ่มที่ bet 1แล้วกันนะ ไป ขอเริ่มที่ bet 1แล้วกันนะมา กดจนเบอร์แต่ก็ วันนี้ง่วงนอนหน่อยนะเพื่อนนะนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าเฮ้ยยังไงยังไงล่ะฟรีจะเข้าหรือเปล่าปล่อยมันไหลไปปล่อยให้มันไหล ไป ร้องไม่เป็นหรอมัน ปล่อยให้ไหล ไป เอ้ยดอกนี้ไงโอ้ยมาแล้วมาแล้วดอกนี้ไงโอ้ยหมามาช่องแรกหรือเปล่าหมาโอ้โหหมาช่องแรกไม่มาโอ้ยเพื่อนเสียดายมากและดอกนี้มา20 บาทว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะมันนะคือแบบว่าวันนี้ก็ง่วงนอนนิดนึง มัว โอ้ เธอมันจะไม่ละลายมาหน่อยดอกนี้ละ2กลมแล้วยังไงต่อแล้ววาย3ตัวโอ้โหสวยงามไปดิ180 บาทแล้วดอกนี้บุ้มบัมสรัมบัมเบ้แล้วมาถึงเปิดต้นเกมมาก็ดีเลยเปิดต้นเกมมาก็ดีเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะโอ้โหแล้วไปต่อเรื่อยๆลูกไปต่อคอมโบไปต่อดิครับน้องๆโอ้โหมาไหลดีจัดไหลดีมากเพื่อนๆโอ้โหแล้วดอกนี้บึ้มปั๊มอีกแล้วโอ้โหสุดยอดกล้วยทอด2ถุงอีกแล้วจ้าพี่น้องนะโอ้โหมาแล้วดอกนี้228 บาทเฮ้ย โอ้โห เธอมันจะไม่ละลาย สามีใจแล้วแต่ อาจจะยิ้มโนจิชา มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเฮ้ยฮัลโหลเพื่อน มาหน่อยเลยแต่ตอนนี้ก็อะไรก็ขึ้นมาอยู่นะ340 กว่าบาทนะ โอเคเฟี้ยวอยู่นะ เฟี้ยวอยู่ราคาพี่น้องไปขอไปที่ bet 2ก่อนเลยแล้วกันมาต่อที่ bet 2ราคามา มาแต่ราคา โอ้ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงเหรอ มาแค่ดอกนั้นดอกเดียวกูคือแบบว่าไปเลย มาแล้วหายกูก็ทอนเหมือนกันนะแล้วดอกนี้มา24 บาทแล้วยังไงโอ้โหดูดิ5ขีดแถวแรกไม่มาเจริญพรนิยมเสียดายในสัตว์นะแล้วดอกโอ้โหดูดิมาดีมา3ตัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดมาแตกนะช่องแรกมานะประมาณ5 บาทได้นะโอ้โหแต่เมื่อกี้มา40 สตางค์จะบ้าตายแล้วดอกนี้ยังไงคอมโบมาดิวาย2ตัวสวย50 บาทก็มาแล้วลูกยังไงต่อราคาพี่น้องนะ มันต้องอย่างนี้ มันต้องคอมโบให้สะใจอย่างนี้เพื่อนนะระดอกนี้มา59 บาทเฮ้ย ไปต่อที่ bet 3เลยแล้วกันนะวันนี้จะขึ้น bet ไวหน่อยเพราะกำไรมาขึ้น400ก็เอาเหลือ300 กว่าบาทแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนนะไม่เป็นไรนะอย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่นโอเคแล้วเปล่านะก็บวกจากกิเลนมาแล้วทำไมหรอ บวกมาแล้วรอบแรกอะตอนบ่าย นะเพื่อนนะ ก็บวกตอนบ่ายมาแล้วทำไมหรอครับนอนๆทำไมหรอครับนอนๆมาแล้วดอกนี้ยังไงและดอกนี้ยังไง มาดิ96 บาทเข้ามาแล้วจ้าและวาย2ตัวแต่ไม่มีตัวต่อเจริญพร ฟันเหลืองแล้ววันนี้96 บาท30 สตางค์ว่าดอกนี้ สวย ไว้ติดงี้ก็ สวยดิ81 บาทสวยงามบ้านราม8ไปดีดอกนี้ โอ้โหมายังไงก่อน85 บาทวะดอกนี้มันต้องอย่างนี้ดิน้องๆมันต้องหนีนะครับโอ้ยเหี้ยกำไรมาสวยนะเมื่อกี้555จะคืนหรือเปล่าดอกนี้หมามาโอ้โห145 บาท เหี้ยดอกนี้ดอกเดียวถือว่าสุด ถือว่าสุดนะเพื่อนนะ ถือว่าสุดจริงๆนะจ๊ะโห สุดยอดกล้วยทอด2ถุงอีกแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหคำนี้มันต้องใช้อีกแล้ว145 บาท โอ้แล้วกำไรขึ้นมาเป็น600อ่ะขออุ๊ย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 ยังไงยังไงดอกนี้โอ้โหไม่มีคอมโบนะจ๊ะอ่ะขอขึ้น bet เลยแล้วกันนะขอไปที่ bet 5ก่อนเลยแล้วกันนะไป1 2 3บาจะหลัง 4 5 6 7 6อย่างนี้อ่ะไอแอมจอรี่ จากกระใจหัวใจไออาร์มจอกกระไดหัวใจแจมแค่วิดูดีสวยบ้าเมื่อ6 6 6 6 6ก็เจ็ดดิครับเน่ยังมีเล่นมุกอีกแซ่ กูระเบอร์ไปหมดเลยเนี่ยกดจนเบอร์แล้วเนี่ยฮัลโหล
东园一点红，
ถ้ามันเบอร์หรือเธอไม่ชัดเจนนั่นแหละนะ
东园一点红。
อ้าวเสียดายไหม มาหน่อยละเฮ้ยมาหน่อยละเอ้ยมาหน่อยละครับพี่น้องผมกราบเลยครับกราบแล้วขอไหว้เลยสัตว์ไม่มาหน่อยหรอโหล อย่างนั้นกูต้องขอเปิดเทอร์โบแล้วกันนะ เปิดเทอร์โบแล้วไปที่30หมุนเลยเทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้ พื้นฐานเลยนะพื้นฐานแล้วว่าแตกดีด้วยนะพี่นะ ไม่ได้อยากจะขิงอะไรหรอกนะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่อยากจะเข้ากลุ่มบอลธรรมเนี่ย ก็เล็งใต้คอมเมนต์ได้เลยกลุ่มบอลธรรมก็จะมีบอกอัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแตกง่ายแตกดีจริงๆนะแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนเท่าเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่ม คอยแชร์เกมแตกที่เขาแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วดอกเมื่อกี้โอ้โห ไอ้เหี้ยกูกดจนเบอร์ โอ้ เหี้ยหมายดอกนี้มา508 บาทโอ้โหกูว่าต้องขึ้น bet อีกแล้วล่ะ โอ้โหนะเพื่อนนะโอ้โหถือว่าสุด นะสุดในรุ่นเลยนะเพื่อนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะที่อยากจะให้เล่นเกมอะไร อยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอกันไว้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะขอไปต่อที่ bet 8แล้วกันนะเพื่อนขอเปิดเทอร์โบหมุนแล้วกันนะ มาหน่อยราคาพี่น้องโอ้โหแล้วดอกนี้ไงบึ้มบัมซารัมบัมเบ้อีกแล้ว โอ้โห สวยงามเลยครับพี่น้องนะ โอ้โหดอกนี้553 บาทเบื้องถือว่าสุดยอดกล้วยทอด2ถุงไปดิครับพี่น้องนะโอ้แล้วกำไรตอนนี้ขึ้นมา 1,500 กว่าบาทแล้วนะจ๊ะ 1,500 บาทจริงๆนะเพื่อนแล้วดอกนี้บึมบัมซารัมบัมเบ้อีก16 บาทนะครับพี่น้องโอ้โห เฟี้ยว เฟี้ยวมาเลยเฟี้ยวว่าเจียวเรืองแสงไปเลยเดี๋ยวต่อไป bet 10แล้วกันนะเว้ยนะต่อไปขอ bet 10แล้วกันนะ มาดิครับมาดิครับกดมือก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยกูกดจนเบลอแล้วนะไอ้เหี้ยง่วงนอนมากไม่เป็นไร ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนแค่นั้นแหละนะ มันไม่มีอะไรมากไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้ ไอ้เหี้ยนะ ก็ สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปพี่อยู่นะถ้าเกิดอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่ได้เหลือตามบริการเลยเนี่ยดอกนี้ เข้าฟรีสปินเฉย เข้าฟรีสปินเฉยเลยนะเพื่อนโอ้โหถือว่าสุด โอ้โหมายังไงก่อน เฮีย โอ้โหถือว่าสุดนะ เธอมาทำให้นั้นนายมาหน่อยก็ได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอย่าบอกนะว่าแจกไม่แจกไม่จ่ายเลยโอ้โหโอ้ยไม่จ่ายก็บ้าแล้วดอกนี้ยังไง มันต้องอย่างนี้แหละครับมันต้องอย่างนี้แหละครับพูดนะ โอ้โหอัปเดตมาใหม่มันก็ต้องอย่างนี้แหละ436 บาทแตกในดีมากนะแตกในคือดีมากนะเพื่อนนะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยเวลาการเข้าอ่ะและเงินรางวัลรวมได้มา436 บาทเพื่อนนะถือว่าสุด ไปกันต่อเลยที่เบ็ด10ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ยมาหน่อยล่ะครับพี่น้องมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเจริญพร กูขอลองสัก50หมุนดิ ไม่ออก อย่าบอกนะว่าไม่จ่ายเลยไม่เอานะเยี่ยเป็นฮะเอทุนเออ่ะอุ้ยโอ้ไม่จ่ายก็บ้าแล้วดอกนี้โอ้โห เฮียมายังไงก่อน มายังไงก่อนดอกนี้สุดยอดสวยดอสองถูกไปเลยครับสุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้วนะครับพี่น้องนะโอ้โห504 บาทโอ้ ค้างเลยเห็นปะ มันค้างขนาดปิดปรับปรุงแล้วยังค้างอีกนะเพื่อนนะ คือก็แย่อยู่นะ อยากจะร้องไห้เหี้ยยังค้างอยู่เหรอวะเหี้ยกำไรตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,100 กว่าบาทแล้ว เพื่อนๆคิดว่าไงวะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ แล้วดอกนี้ยังไงล่ะครับพี่น้องยังไงล่ะครับโอ้โหและดูดจนได้แล้วมันจะตีคืนนี่กูหรือเปล่าเหลือ20กว่าหมุนอ่ะ เดี๋ยวจบ20หมุนนี้10กว่าหมุนนี้ผมขอพอก่อนละกันนะ ขอตัวไปถอนก่อนละกันนะก็เมื่อบ่ายบวกจาก ตอนบ่ายบวกจากกิเลนมาแล้วนะเพื่อนนะถือว่าดีมากนะเพื่อนนะ นะ แล้วตอนนี้ยังไงล่ะครับพี่น้องมาต่อดิครับมาต่อดิ มาหน่อยก็ได้ละมาหน่อยก็ดีละเมิมบัมเบิมบัมซาราบัมเบ้ก็ไม่มาเลย ไอ้เหี้ยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรมาพอสมควรนะเพื่อนสูงมากนะกำไรมา 1,745 บาทเอาทุนมาแค่107 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์เนี่ย ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะ กลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยก็จะมี
没事啊，快点打。
บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็เพิ่มอัตราการแตกง่ายแตกดีให้ดูด้วยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะสำหรับเกมที่เขาจะแจ้งมานะเวลาแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่ม แบบเวลาเขาแตกเกมไหนเขาจะแคปมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจเนี่ยใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยอยากจะคุยเล่นกันในกลุ่มอยากจะคุยเมาส์อะไรกันในกลุ่มก็เชิญตามสบายนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะเพื่อนแล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนนะ และตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นอีกนะเพื่อนนะโปรโมชั่นเนี่ยใครที่สมัครยูนใหม่เข้ามาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรเพื่อนๆและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก 100% แน่นอนสำหรับเพื่อนๆยุคใหม่นะที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะและ300 บาทที่เราฝากเข้าไปนั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะเพื่อนนะ ถือว่าดีถือว่าเฟี้ยวถือว่าปังเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนพี่ๆทุกคนนะทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมหน่อยละกันนะโอเคอายุเลยดิ bye bye นะครับพี่น้องโอ้โห